มังงะยุค 90 เป็นยุคของการ์ตูนจบห่วยจริงเหรอ เหมือนกับปาหมอนในชาแมนคิงหรือเปล่า ทุกคนอาจจะเคยอ่านชาแมนคิงหรือได้ยินตำนานของการตัดจบด้วยการปาหมอนของเหล่าตัวเอก แล้วปล่อยให้ฮาโอนั่งแทะเล็บเหงาๆในห้องบอส และปิดท้ายด้วยรูปเจ้าหญิงฮาโอ ที่เหมือนอาจารย์แกอยากวาดเล่นเฉยๆ ทุกคนอาจจะคิดว่า
มังงะเรื่องนี้มันจบห่วยจังวะ
แต่ว่ามังงะยุค 90 ลงไป ไม่ได้มีแค่เรื่องเดียวเท่านั้นที่จบห่วย นับแค่มังงะนะ คนเก่งฟ้าประทาน หรือยูยูฮาคุโช เรื่องก่อนที่จะมี Hunter Hunter ของอาจารย์โยชิฮิโร่โทงาชิ ฉากประลองแดนปีศาจที่พี่แกเล่น skip ไปฉากในคาเฟ่ที่ยูสุเกะมานั่งฝอยผลแพ้ชนะทำเอาแฟนที่ตามอ่าน นั่งเกาหัวว่า
เอาจริงเหรอจาน เอางี้จริงดิ แล้วฉากต่อสู้ผมแล้ว
แฮปปี้บอยผลงานจากอาจารย์ทัศยะที่มีผลงานก่อนหน้าคือพ่อมดน้อยทันลุสมังงะ3เล่มจบ ที่ฉากจบคือพระเอกกำลังต่อสู้กันอย่างเมามัน อยู่ๆก็พบความจริงว่า อุ๊ย ฝันไปเหรอเนี่ย ลุกดีกว่าเดี๋ยวไปโรงเรียนสาย นี่มันโดราเอมอน The Movie ชัดๆว่าแต่ทุกคนมีมังงะที่จบห่วยในดวงใจมากหรือเปล่าครับ